สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำทีมผ่านศึกแห่งผู้พิทักษ์ซีซั่น สองขีดยี่สิบสี่ กัน ทีมเดียวผ่านทุกระดับนะครับอ่าไปเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยดีกว่าซีซั่นนี้ทีมค่อนข้างจะเยอะมาก แต่ว่าทีมนี้ผมมองว่ามันทำไม่ยากจนเกินไปนะครับ นี่เลยพอ Dark Awake มากับเจ้าจอมโจรคุณธรรมนะครับ แล้วก็มี damage สองตัว เป็น Eternal Sugar กับผู้ดักคีนะครับ ของตามนี้เลยนะ คือแบบเล่นแล้วมัน smooth มาก ผมมีหลายทีมทีมทำเวลาอะไรพวกนี้มันอาจจะมีแพ้ในบางจังหวะ แต่ถ้าเป็นทีมเนี้ยผ่านแน่นอนครับ แต่ว่าอันดับจะดีหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับคุณ ขึ้นอยู่กับเวลาที่เราทำได้นะ โอเคของใส่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปลุยกันเลย Artifact ที่แนะนำนะครับ แนะนำเป็น Artifact ไฟเน้นๆเลยนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี อ่ะ ไปดูกัน ในระดับที่มันยากสุดเนี่ย หรือว่า Infinity นะครับ มันจะยากประมาณ wave สิบมั้ง แค่อันเดียว ถ้าผ่านได้ก็ชิวๆนะครับ ข้อแนะนำในการกดนะครับ พยายามกดเจ้าอาจอมโจรกับเจ้า Dark ก่อนนะครับ มันจะได้ออก skill ในการเพิ่มความแรงใช่ไหม แล้วก็ลดพลังป้องกันคู่แข่งนะครับ ส่วนตัว heal หรือว่าเพียวในการเล่นโหมดนี้ผมแนะนำให้ใส่เป็นพวก cool time เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะเอาไว้ลบล้าง buff เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บได้ เออถือว่าดีมาก อ่ะโอเค กดเร่งไปตามสไตล์นะครับ ปรับเป็นความเร็ว สองจุดห้า ได้เลย ผ่านชิวๆนะครับ ถ้าใครแบบแน่นมากๆ อาจจะปล่อย auto ได้ด้วยซ้ำนะ แต่ว่าเราแบบเอาชัวร์ดีกว่า ผมเล่นผ่านแล้วทุก ไอ ดีนะครับ ในเซิร์ฟ pure นี่ก็จบประมาณ สองพัน นิดๆมั้ง ในเซิร์ฟ Dark นะครับ อ่ะเซิร์ฟป้าสิ เซิร์ฟป้าก็ประมาณ top หลักพันได้เลย อันนี้เป็นเซิร์ฟ Dark เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ Artifact ยังไม่ตัน ถ้าตันเนี่ยน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ น่าจะเป็นช่วงกลางๆซีซั่นแหละครับ เก็บของไปก่อน อีกปัญหาที่เจอในซีซั่นนี้นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของอ่ะเลือดของเราที่มันลดเยอะในบาง wave นะครับ แนะนำให้ใส่ลดความเสียหายประมาณหนึ่งให้มันยืนได้นะครับอ่ะมาดู wave ที่สิบกัน wave หน้านะครับ มันจะมีความยากเพราะว่าบอสอะถ้าเกิดเราไปใช้ทีมทำเวลาทีมไฟฟ้าทีมมืดอะไรพวกนี้มันผ่านได้แต่ต้องแรงจริงๆนะครับ แต่ทีมเนี้ย smooth เลย ไม่มีตัวตายนะครับ ทุกคนเต็มตัวดูนะ หรือถ้าไม่ตายก็มีเพียวคอยช่วยชุบได้อีกหนึ่งจังหวะนะครับ นี่อันนี้คือยาก อ่านี่ก่อนหน้าเมื่อกี้เรียบร้อยโอ้โหผ่านฉลุย <laughs> สบายสบายนะครับเห็นไหมดังนั้นนะครับ พอผ่านตรงนี้ไปได้ ตัวอยู่ครบๆคือผ่านแน่นอนครับ กดเล่น skill ได้เลย ยันจบนะซีซั่นนี้ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าทีมถูกทีมเป๊ะนะครับ อัคคีปึ๊บ ถ้าเกิดว่า artifact ของไฟตันแล้วสามารถไปเพิ่มธาตุมืดได้เหมือนกันนะครับธาตุมืดก็จะได้จาก Dark Awake หรือไม่ก็พิษจากอ่า Eternal Sugar ก็ได้ลองเสริมเอา แต่ถ้าเน้นน่ะแนะนำเน้นไฟครับ จบสุด นี่นี่นี่ อันนี้ครับหัวหอมใช่ไหมโอ้โห ปาดปาดไหลเป็นน้ำมันตั้งแบบนี้ เน้นง่ายเน้นชิลครับ ใครเอาโปรไฟล์ใครผ่านสบายๆนะครับ แล้วค่อยไปใช้ทีมทำเวลาก็ไม่เสียหายทีมนี้ตอบโจทย์ในการผ่านนะครับ สิบแปด และ แล้ว wave ท้ายๆเนี่ยเหมือนจะต้องทำเวลาเล็กน้อยนะครับ แต่ทีมนี้ทำได้ดีอยู่แล้วมีการล้างโล่มีการเพิ่ม damage แล้วก็ลดพลังป้องกันในตัว ครบจบแน่นอน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Dark ไม่เหมือน buff มาเพื่อ skill นะครับนี่อึดจัดมึงอึดเหรออึดเหรอ เลือดโคตรเยอะนะครับ สับต่ออันนี้พยายามเล่น skill นะ บางคนแบบของอาจจะไม่แน่นมากบางทีไม่ทันเวลานะครับ เหมือนเดิมกดกดโจรกด Dark อะไรพวกนี้ก่อนนะครับ จะได้ออก skill ได้แรงทีเดียว แล้วทำป้องกันอย่างนี้นึงเรียบร้อยหวานเจี๊ยบเป็นไง ผ่านได้ easy easy นะครับ Infinity ทุกคนแค่นี้เองไม่มีอะไรยากขอคนละไลค์คนละ subscribe หน่อยนานๆเราจะขอกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปดีๆมาให้รับชมกันต่อไปนะ นี่ครับดามง damage เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ในทีมนี้มากนี่เห็นไหมอาคีมันจะเป็นตัวแบกดังนั้นอัพ artifact ไฟนะครับ ให้มันเยอะที่สุด โอเคขึ้นเท่าไหร่เอ่ย Grandmaster สามนะครับ ขนาด artifact ยังไม่ตัน ถ้าตันเนี่ยน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับอ่ะทุกคนน่าจะได้แนวทางนะครับนี่ นี่เดี๋ยวต้องอัพเพิ่มนะครับทุกคน ดูสิได้ถึง สามสิบยัง เออ <laughs> หมดก่อน โอเคประมาณนี้ละกันนะครับ หวังว่าจะได้แนวทางนะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน